นะครับเราก็มาดูตั๊กแตนหลังจากที่เราเลี้ยงไปสองถึงสองอาทิตย์กว่าสามอาทิตย์นะครับเข้าหนึ่งเดือนนะครับตั๊กแตนอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มจับไข่แล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตั๊กแตนนี่นะครับมันเยอะขนาดไหนนะครับจากที่เราเลี้ยงเราเป็นรายได้เสริมได้นะฮะเราเลี้ยงเพื่อบริโภค นะได้ดูนะฮะ ตั๊กแตนนะฮะ นี่จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผมตัวเริ่มเต็มวัยแล้วนี่ฮะ เยอะมากๆครับการเลี้ยงตั๊กแตนนี่ไม่ได้เลี้ยงยากนะครับเลี้ยงง่ายขอให้มีหญ้ากินนะครับผมน้ำก็ไม่ต้องให้เพราะว่า อ่ามันกินใบไม้ใบไม้มันจะมีน้ำอยู่แล้วนะครับผมมันกินหญ้า ครับนี่ฮะ ดูนะครับส่วนที่ ยังลอกคราบตัวเต็มวัยไม่เสร็จเขาก็จะเป็นลักษณะห้อยๆขาวๆนะฮะ เห็นไหมครับปีกขาวๆนั่นตัวอ่อนเดี๋ยวเขาก็ลอกเสร็จเขาก็จะทิ้งตัวลงมานะครับ นี่ครับเยอะไม่เยอะดูนะฮะตั๊กแตนนะฮะ นะเป็นลักษณะที่ว่า มันจะไม่เหมือนตั๊กแตนปาตังก้าไทยเราถ้าตั๊กแตนปาตังก้าไทยเรานี่จะตัวใหญ่นะครับ จะตัวใหญ่แล้วก็จะมีขาที่เป็นหนามดีดเจ็บมากอันนี้จะตัวเล็ก เป็นพันธุ์ตัวเล็กนะครับพันธุ์ตัวน้อย นะครับผมมันจะมีลักษณะตัวน้อยกว่าปกตินะครับของเราเดี๋ยวมาดูนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูนะฮะ ดูด้านใน นะครับอันนี้ก็ ถ้าที่คนที่ว่าเขาเลี้ยงไม่เอาไข่เขาก็จะจับจำหน่ายได้เลยแต่นี่เราจะเอาไข่เพื่อจะขยายพันธุ์เพื่อจะ ให้มันได้เยอะกว่านี้นะครับผมนี่ นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตั๊กแตนนี่ฮะ มันจะกินหญ้าอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะขึ้นมารุมกัดกัดกัดแป๊บเดียวนะครับเห็นไหม เขาก็จะบินดูฮะ นะครับสมัยก่อนเป็นเด็กๆนี่จะตั๊กแตนปาตังก้าไทยเราเนี่ยจะจับมามามาทอดนะครับสมัยเป็นเด็กๆนะ อร่อยอร่อยตั๊กแตนไทยของเรามันจะมีรู้รู้สึกว่านะครับการรับประทานนี่ มันจะสู้ตั๊กแตนไทยเราไม่ได้เพราะตั๊กแตนไทยเรานี่รู้สึกจะเนื้อแน่นกว่านะ เนื้อแน่นกว่าตัวใหญ่กว่าอันนี้มันจะฝ่อๆนะครับ มันจะเบาๆนอกจากจำตัวที่มีไข่แล้วมันถึงจะมีรสชาติมันๆนิดนึงแต่ถ้าถ้าไม่มีไข่แล้วฝ่อมากมันจะสู้ตั๊กแตน ของไทยเราไม่ได้ตัวมันใหญ่กว่าครับตั๊กแตนไทยแล้วดีดเจ็บแข็งแรงกว่าไอ้พวกนี้จะสู้ความทนทานนี่จะ สู้ตั๊กแตน บ้านนอกเราไม่ได้นะ เนี่ย นะครับไอ้พวกเนี้ย แต่ว่ามันขยายพันธุ์ได้เร็ว ขยายพันธุ์ได้เร็วมาก นะครับ นี่ฮะ ถ้าใครสนใจเลี้ยงเนี่ยนะบอกเลยกิ้งก้างเข้าหาผมได้เลยนะครับ เอาไปเลี้ยงทดสอบดูนะ นะครับผมไม่ได้ขายขีดขีดละหนึ่งพันอย่างเขานะครับโอ้โหขีดราคาแค่หกร้อยเจ็ดร้อยก็พอแล้วครับหกเจ็ดร้อยแปดร้อยเนี่ย ก็พอแล้วเราพอให้แบ่งพี่น้อง นะครับผม เอาไป ทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับตัวมันก็ขายได้กิโลดีแต่ว่าแค่เรารับประทานเองนี่ก็สนุกละนอกจากเราจะเบื่อเบื่อแล้วเราไม่อยากกินละ อะไรที่เรากินบ่อยๆ นะครับที่กินบ่อยๆทานบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆซากๆมันก็เริ่มเบื่อแล้วไอ้คนที่เขาไม่อยากเขาก็อยากอย่างเงี้ย เนี่ย นะครับเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนมัน จะบินออก การทำมุ้งก็ทำไม่ยากนะครับบางคนก็ทำใส่พื้นเลย ทำใส่พื้นอย่างผมเนี่ย รูดซิปเลยบางคนก็ไม่ต้องมี ไอ้ผ้ายางรองนะครับคุมกดดินเลยครับไม่ให้มันมดกัดมันแค่นั้นก็พอไม่ต้องอะไรมากมาย นะให้มันสิ้นเปลือง ขอแค่กันไม่ให้มันบินออกเนี่ยมันจะเยอะอย่างเงี้ย อ่ะดูตัวมันดิ นี่คือตั๊กแตน นะ เยอะแบบเนี้ยอย่างเงี้ย เนี่ย เยอะมาก นะตั๊กแตนปาตังก้านะครับ อาหารเสริม